ในเรื่องของการจัดการความรู้ในการจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิตสัตว์ครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กลุ่มเกษตรกรได้ก่อเกิดการจัดการความรู้อย่างยั่งยืน วันนี้ผมได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรสุชนตั้งทวีวิพัฒน์ครับ จะมาให้ความรู้เรื่องนี้กับเรากันครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ กลุ่มเกษตรกรนี่คืออะไรครับ แล้วมีความสำคัญอย่างไรครับ
ในแง่ของมูลนิธิโครงการหลวง กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ก็ค่อนข้างที่จะเป็นรายเล็กนะครับ ฉะนั้นการรวมกลุ่มกันก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ว่าทางกลุ่มก็หมายถึงว่าแต่ละคนก็มี มีมีการเลี้ยงสัตว์เหมือนกันนะครับก็จะมีข้อดีที่จะมาช่วยเรื่องของการจัดการความรู้ได้นะครับความรู้ไหนที่เกษตรกรยังไม่มีก็จะมาแสวงหาร่วมกันนะครับทางเราที่อยู่ตรงส่วนกลางก็สามารถที่จะจัดองค์ความรู้ต่างๆที่เขาต้องการหาต้องการจะเรียนรู้ก็ไปหาไปส่งให้เขาต่อได้นะครับหลังจากที่เขาได้ทำแล้วเมื่อมีการรวมกลุ่มเขาก็จะมีการพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนแล้วก็ถ่ายทอดให้ซึ่งกันและกันนะครับอันนี้คือในการรวมกลุ่มในแต่ละประเภทในแต่ละศูนย์ก็จะไม่ขึ้นอยู่กับว่าเกษตรกรในศูนย์นั้นมีกี่รายบางแห่งอาจจะมีห้ารายบางแห่งอาจจะมีสิบกว่ารายนะครับอย่างกรณีของไก่เบสไก่กระดูกดำก็ขึ้นอยู่กับขนาดของศูนย์ในส่วนของกระบือนมหรือแพะนมก็จะอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดรายนะครับนี่ประโยชน์ที่ได้จากการรวมกลุ่มนะครับ ที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นะครับก็ จะเกี่ยวข้องเรื่องของการบริหารจัดการ เรื่องของปัจจัยการผลิตเขาสามารถที่จะรวมกันซื้อนะครับรวมกันซื้อปัจจัยการผลิตในราคาที่ถูกลง นะครับมีอำนาจต่อรองมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันถ้ารายใดมีปัญหานะครับในกลุ่มก็สามารถที่จะแสวงหาได้ครับ
โอ้จริงๆก็คือมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์แล้วจริงๆแล้วกลุ่มเกษตรกรแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาเป็นปัจเจกของเขาเองเนี่ยเพียงพอแล้วหรือเปล่าครับ
ครับ ในศูนย์ของเราในทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมดสามสิบเก้าศูนย์นะครับของมูลที่โครงการหลวงนะครับในแต่ละแห่งถ้ามีกิจกรรมเหมือนกันเขาก็จะมีกลุ่มนะครับนอกเหนือจากตรงกลางที่มีการประชุมแล้วนะครับในของเจ้าที่นะครับของเกษตรกรก็ ก็เป็นเครือข่ายนะครับร่วมพูดคุยกันจากที่เราไปก็จะเห็นว่าที่ ที่ปางดะนะครับก็จะมีเกษตรกรที่ มีประสบการณ์ค่อนข้างจะสูงเลี้ยงมานานแล้วนะครับที่ห้วยเซี่ยวนะครับของคุณอุดมซึ่งก็ถือว่าเป็น best practice สำหรับการเลี้ยงไก่กระดูกดำนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเครือข่ายซึ่งกันและกันได้ในช่วงก่อนกลุ่มของผู้เลี้ยงกระบือนมนะครับซึ่งจะมีกลุ่มเดียวโดดๆนะครับแต่ก็จะมีเครือข่ายในเครือข่ายของกลุ่มอื่นนะครับในอนาคตเราก็จะให้ไปเชื่อมกับกลุ่มผู้ปลูกพืชอินทรีย์นะครับเพื่อที่จะมาใช้กับกับ ตัวตัวสัตว์นะครับเพื่อจะผลิตอินทรีย์ต่อไป กรณีของไก่ชัดนะครับที่ว่าจะผลิตเนื้อไก่อินทรีย์หรือไข่ไก่อินทรีย์นะครับแล้วก็จะไปเชื่อมกับกลุ่มเหล่านี้ครับ
โอ้เรียกว่าจริงๆแล้วการนอกจากแค่มีกลุ่มเกษตรกรที่เขามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และช่วยกันแล้ว การสร้างเครือข่ายหลาย
ครับ
ๆ รูปแบบก็จะทำให้การพัฒนาเนี้ยเติบโตขึ้นด้วย
ครับ นอกเหนือจากเครือข่ายในมูลที่โครงการหลวงแล้วนะครับเราก็ยังไปเชื่อมกับกลุ่มอื่นด้วยนะครับล่าสุดในกลุ่มของอินทรีย์ก็จะมีเกษตรกรเครือข่ายแถวจังหวัดลำปางนะครับเราก็พูดคุยไว้เหมือนกันว่าในอนาคตเราก็จะเชื่อมให้สองกลุ่มเหล่านี้มีความสัมพันธ์มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลมีการถ่ายทอดซึ่งกันและกัน นะครับในอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ ผู้เลี้ยงสุกร นะครับซึ่งที่เราไปที่หนองเขียวนะครับก็ก็จะมีเกษตรกรที่กลุ่มผู้เลี้ยงหมู นะครับในหนองเขียวจริงๆก็จะมีกลุ่มผู้เลี้ยงไก่ นะครับไก่กระดูกดำนะครับ สองสามกลุ่มนี้เขาจะรวมกันได้แล้วก็มีกลุ่มกลุ่มผู้ปลูกพืชกลุ่มผู้ปลูกผักนะครับบางครั้งเราอาจจะเอาพวกเศษผักที่เป็นผักที่ต่ำเกรดนะครับก็มาเลี้ยงสัตว์ไม่เป็นอาหารสัตว์โดยการหมักไว้ก่อนนะครับ
เรียกว่าเป็นการบูรณาการหลายองค์ความรู้เข้ามาเป็นเครือข่ายร่วมกันได้
ครับหลักๆก็คือเรื่องของการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องกันแล้วก็ถ่ายทอดซึ่งกันและกันครับหลักๆเลย
ก็จะเป็นองค์ความรู้ที่ยั่งยืนครับ
ศูนย์เรียนรู้ที่ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยเสี้ยวนะครับ เเราทำเรื่องอินทรีย์มาด้านพืชเป็นหลักนะครับแล้วก็ มาเริ่มด้านปศุสัตว์เนื่องจากพื้นที่เป็นพื้นที่อินทรีย์ที่ได้รับการรับรองแล้วนะครับจากมกอชนะครับ เราก็ มาเพิ่มเรื่องปศุสัตว์เข้ามานะครับก็คือ การเลี้ยงไก่เนื้ออินทรีย์ ก็ ทำตามมาตรฐานทุกอย่างนะครับก็คือตั้งแต่การใช้พันธุ์สัตว์ที่ ผลิตขึ้นมาจากกรมปศุสัตว์นะครับแล้วก็เอานำมาเลี้ยงในอายุไม่เกินสามวันนะครับ จากนั้นก็ให้กินอาหารที่เป็นอินทรีย์นะครับโดยการผลิตอาหารเอง แล้วก็บางวัตถุดิบก็ซื้อจากแหล่งที่เป็นอินทรีย์นะครับก็เอามาผสมเป็นอาหารเพื่อเลี้ยงไก่เนื้อนะครับพอได้ อายุที่เหมาะสมก็ ทำการนำไปจำหน่าย ต่อไปนะครับโดยจำหน่ายผ่านมูลนิธิโครงการหลวงนะครับ ก็ พอทำเป็นตัวอย่างแล้วนะครับก็จะเปิดให้ ชาวบ้านเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจเรื่องปศุสัตว์อินทรีย์นะครับโดยเฉพาะไก่เนื้อเข้ามาศึกษาดูงาน โดยใช้บทเรียนที่ทางศูนย์ได้ทำมาเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นการอธิบายให้กับเกษตรกรดูแล้วก็ดูของจริงไปด้วยนะครับ ก็ มีการปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆตาม ความเชี่ยวชาญของเกษตรกรและก็นักวิชาการที่ ดูแลอยู่ที่นี่นะครับการเลือกเกษตรกรของเรานะครับก็หนึ่งเราจะเลือกเกษตรกรที่มีพื้นที่ที่เป็นอินทรีย์นะครับก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่า ถ้าไม่ใช่เกษตรกรที่ทำอินทรีย์เนี่ยต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่ประมาณสามปีซึ่งก็จะใช้เวลานาน ดังนั้นเราต้องเลือกเกษตรกรที่มีพื้นที่ที่เป็นอินทรีย์อยู่แล้วแล้วก็ทำกิจกรรมกับกับโครงการหลวงอยู่แล้วนะครับซึ่งก็จะทำให้การทำปศุสัตว์อินทรีย์เนี่ย ทำได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็เราจะเลือกคัดเลือกเกษตรกรที่ มีเคยเลี้ยง สัตว์กับเรามาก่อนแล้วโดยในเลี้ยงในระบบที่ไม่ใช่อินทรีย์นะครับก็เพื่อมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญ บ้างแล้ว จึง ปรับมาเป็นอินทรีย์ครับเพราะว่ามาตรฐานอินทรีย์เนี่ยจะ มีความซับซ้อนยุ่งยากมากกว่าซึ่งก็จะต้องคัดเลือกเกษตรกรที่ มีความ เชี่ยวชาญในการเลี้ยงพอสมควรครับเมื่อเราคัดเลือกเกษตรกรได้แล้วนะครับเราก็จะ พัฒนาเกษตรกรคนนี้ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องปศุสัตว์อินทรีย์ จนพัฒนาจนเพื่อให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาอินทรีย์แล้วก็ให้กับ เกษตรกรรายอื่นๆเข้ามาดูในศูนย์เรียนรู้ของเราครับ